มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของอดีตตลกชื่อดังในยุค 90 อย่างคุณแดนนี่ ศรีภิญโญ หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีผ่านทางรายการระเบิดเถิดเทิง ซึ่งในช่วงหลังๆมานี้เขาอาจจะหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงบ้าง เพราะผันตัวไปทำอาชีพที่ใฝ่ฝันนั่นเอง ซึ่งคุณแดนนี่นั้นก็ได้ผันตัวมาอยู่กลางทุ่งนา ทำนาเลี้ยงคนในครอบครัว มีลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องเอวา เอวาริน มีชีวิตที่เรียบง่าย บ้านของคุณแดนนี่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังงาม สีชมพูฟ้า หลังคาเมทัลชีต ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่ที่ตำบลหัวนา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็ควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองส่วนวัสดุต่างๆนั้นก็เอามาจากบ้านเดิมของภรรยา ซึ่งก็ถูกใจเขาเอามากๆ เนื่องจากเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่า ทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยโดยรั้วบ้านสวนนี้ได้ใช้สังกะสีเก่าๆ มีโอ่งไห ตกแต่งด้วยของเก่าๆที่เขาชื่นชอบมากมาย เช่น รถจักรยาน ถาดเหมือนในภาพนี้ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกันดี พร้อมทั้งตะเกียงโบราณด้วย ยังมีภาพบรรยากาศที่ทำกิจกรรมกับลูกสาว ซึ่งดูน่ารักเอามากๆสำหรับห้องครัวก็ดูกว้างขวางเลยทีเดียว เป็นห้องครัวไทยแบบเรียบง่าย มีตู้เก็บถ้วยชามอย่างเป็นระเบียบ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารเป็นแบบไม้ขนาดใหญ่ซึ่งข้าวของก็เป็นของเก่าๆวินเทจ ทำให้นึกถึงชีวิตในวัยเด็กได้เลยทีเดียวที่สำคัญ คุณแดนนี่ก็มีรถคลาสสิกสวยๆเยอะมากๆ สะสมไว้หลายคันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศของท้องทุ่งนาหรือบ้านนาเอวาโซน เป็นทุ่งนาที่กว้างขวางบรรยากาศดี มีเกวียนเก่าๆที่สะสมเอาไว้ ดูคุณแดนนี่มีความสุขกับชีวิตมากๆ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อครอบครัว ช่างดูอบอุ่นจริงๆเลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ